ในปัจจุบันการลงทุนด้าน Cryptocurrency เป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ หลายๆ คนได้ข่าวมาว่ามันจะรวยเร็ว แต่อย่างไรก็ตามมีอีกด้านหนึ่งที่ทุกคนไม่ได้พูดถึง ก็คือเรื่องของการขาดทุน ซึ่งคนที่ล้มละลายจากการลงทุนด้าน Cryptocurrency ก็มีมากมายเช่นกัน ในคอร์สเนี้ยเราก็อยากจะให้ทุกคนได้รู้กลไกเบื้องหลังของการลงทุนด้าน Cryptocurrency จะได้ลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการลงทุนด้าน Cryptocurrency ครับ
คอร์สของ Cryptocurrency ของเรามันมีจุดเด่นยังไง คุณเนี่ยสามารถหาคอร์สที่สอนเกี่ยวกับ Cryptocurrency ได้ทั่วไปตามอินเทอร์เน็ต แต่คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคอร์สเหล่านั้นมีคุณภาพครับ คอร์สที่ออกจากมหาลัยเชียงใหม่ของเราเนี่ยเราการันตีด้วยมาตรฐานของความเป็นมหาลัยเชียงใหม่ ภายใต้มาตรฐานชั้นนำ top ของประเทศ การลงทุนโดยไม่มีความรู้คือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงสุด คนส่วนใหญ่ที่ลงทุนใน Cryptocurrency ในวันนี้แทบจะไม่รู้เลยว่าเหรียญเหล่านั้นเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร มีbackground ทางธุรกิจอยู่ที่ไหน เราจะบอก เราจะเล่า เราจะสอนเรื่องราวทั้งหมด กลไกทั้งหมดที่อยู่ในวงการ Cryptocurrency ให้คุณได้เข้าใจ แล้วให้คุณนำไปตัดสินใจในการลงทุนอีกทีหนึ่ง เรายังมีการสอนเกี่ยวเรื่อง DeFi Decentralized Finance ว่าตอนนี้เนี่ยด้วยเทคโนโลยี Blockchain มันสามารถทำให้เราเข้าไปลงทุนในโลกการเงินสมัยใหม่ได้อย่างไรบ้าง เราสามารถใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการเข้าสู่วงการศิลปะสมัยใหม่ วงการของสะสมสมัยใหม่ได้อย่างไรบ้าง เราให้ความลึกในแง่ขององค์ความรู้ คุณสามารถลงทุนได้ ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ทางการเงินอย่างเดียว คุณยังสามารถเข้าไปลงทุนลึกถึงวงการศิลปะ วงการของสะสมสมัยใหม่ได้ด้วย
ในการอบรมเราจะแบ่งเป็น 3 โมดูลหลัก ส่วนพื้นฐาน ในแต่ละโมดูลขึ้นอยู่กับความสนใจ เริ่มตั้งแต่basic เบื้องต้นในการให้ความรู้เกี่ยวกับ Cryptocurrency เลย โมดูลถัดไปเป็นโมดูลที่เกี่ยวข้องในการเทรดโดยตรง แต่ว่าต้องอาศัยพื้นฐานในการ เขียนโปรแกรมมาบ้างนะคะ ก็จะเป็นการสร้าง robot trading แล้วก็ในโมดูลที่ 3สำหรับผู้ที่มีความสนใจในเรื่องของการลงทุน และต้องการเทคนิคในการดูตลาดกระทั่งถึงจิตวิทยาในการลงทุนค่ะ เราในฐานะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะวิทยาศาสตร์เนี่ยเรามีคณาจารย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ทั้งในเรื่องทางทฤษฎี และเราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ในเชิงปฏิบัติ และเราจะสามารถแชร์ประสบการณ์ที่มีทฤษฎีรองรับ สามารถชี้ให้เห็นว่ามันมีเหตุผลอะไรเบื้องหลังในเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับตัว Cryptocurrency จากที่เราได้วางเนื้อหาของเรานะคะในการอบรมเนี่ยเราแบ่งเป็น 3 โมดูล ไม่ต้องกังวลเลยเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ ในเรื่องของเบื้องต้นเราอยากจะแนะนำให้ผู้ที่สนใจทั่วๆไป หรือว่าต้องการจะ refresh ความรู้เนี่ยเรามา ปูพื้นฐานในเบื้องต้นในโมดูลแรกกันก่อนนะคะ ส่วนผู้ที่สนใจ ในการลงทุนหรือมีประสบการณ์มาพอสมควรแล้ว และอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคในการซื้อขายหรือว่าการ ดูแลสินทรัพย์ เราก็จะแนะนำโมดูลที่เป็นเรื่องของจิตวิทยาในการลงทุนให้นะคะ ส่วนผู้ที่มีประสบการณ์ในการเขียนโปรแกรมมา แล้วอยากจะเขียนโปรแกรมที่ช่วยให้เราไม่ต้องนั่งดูนั่งเฝ้าตลาดตลอดเวลา เราก็จะมี robot trading ที่เราสามารถเขียนโปรแกรมและให้ตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถเทรดให้เราอัตโนมัติได้ค่ะ
การลงทุนโดยไม่มีความรู้คือความเสี่ยง แต่การลงทุนในความรู้ไม่มีคำว่าขาดทุนครับ